แฟนบอลอย่างเราๆท่านๆนะครับต่างก็รู้กันดีว่ากีฬาฟุตบอลนั้นสร้างเม็ดเงินได้มากมายขนาดไหนเราเห็นนักเตะระดับโลกมากมายมีเงินเดือนระดับที่คนอย่างเรานั้นใช้ทั้งชีวิตได้สบายๆเราต่างรู้ดีว่านักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดคือคนที่ครองสถิติค่าเหนื่อยสูงสุดในปัจจุบันที่ราวๆ4ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์หรือถ้าคิดเป็นปีก็ราวๆ200กว่าล้านเองครับแต่ถ้าเป็นผู้จัดการทีมล่ะใครคือคนคนนั้นนะครับคุณคิดว่าใครคือกุนซือที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้ยินดีต้อนรับสู่ฤดูกาล 2025-2026 ฤดูกาลที่ค่าเหนื่อยโค้ชเดือดกว่าตลาดนักเตะการทุ่มเงินที่บ้าคลั่งของลีกซาอุดิอาระเบียที่กระชากเอากุนซือแชมป์เซเรียอาไปนั่งแท่นเบอร์ต้นๆของโลกและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรอัลมาดริดจะทำให้ชาร์ตค่าเหนื่อยปีนี้เปลี่ยนแปลงไปได้มากน้อยแค่ไหนดังนั้นวันนี้นะครับพวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กจึงขออาสาพาทุกท่านมาดูไปพร้อมๆกันว่า 20 กุนซือสมองเพชรคนไหนที่กวาดรายได้เข้ากระเป๋ามากที่สุดในโลกปัจจุบันถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อันดับ 20 ร่วมโชเซ่ มูรินโญ่ เบนฟิก้า 5.2 ล้านปอนด์ต่อปีหลังจากห่างหายจากลีกโปรตุเกสไปนานถึง 21 ปีในที่สุดโชเซ่ มูรินโญ่ก็กลับมารับจ็อบที่บ้านเกิดของเขาอีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมเบนฟิก้าสโมสรแรกที่เขาเริ่มต้นทำงานในฐานะกุนซือใหญ่ในครั้งแรกที่ก้าวขึ้นมานะครับมูรินโญ่เป็นแค่กุนซือดาวรุ่งเท่านั้นแต่ในวันนี้ที่เขากลับมาเขาคือกุนซือตัวเป้งของโลกที่มีประสบการณ์และความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาและด้วยประสบการณ์ที่ข้นคลักนะครับทำให้โชเซ่ มูรินโญ่ได้รับค่าตอบแทนสูงถึง 5.2 ล้านปอนด์ต่อปีตามรายงานจาก Salary League อันดับ 20 ร่วม อันโตนิโอ คอนเต้ นาโปลี 5.2 ล้านปอนด์ต่อปี หลังจากมือเปล่าที่สเปอร์ดูเหมือนการกลับมาที่อิตาลีอีกครั้งของอันโตนิโอ คอนเต้จะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องเขาได้รับการแต่งตั้งในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 และรับค่าเหนื่อยสูงถึง 6 ล้านยูโรหรือราวๆ 5.2 ล้านปอนด์ต่อปีในโปรเจกต์การพานาโปลีกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งหลังจากที่พวกเขานั้นทำได้เมื่อไม่กี่ฤดูกาลก่อนและคอนเต้ก็ตอบแทนนาโปลีด้วยการนำพาความสำเร็จกลับมาสู่เมืองเนเปิลอีกครั้งนะครับได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ฤดูกาลแรกด้วยกำลังหลักอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ อันดับ 18 โทมัส ทูเคิล ทีมชาติอังกฤษ 6 ล้านปอนด์ต่อปีการก้าวลงจากตำแหน่งของแกเรธ เซาเกตหลังจากที่พาทีมพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติสเปนในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร 2024 ทำให้เก้าอี้ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนั้นว่างลงอีกครั้งและนั่นทำให้มันถึงเวลาของโทมัส ทูเคิลกุนซือมากประสบการณ์ชาวเยอรมันที่เคยผ่านการคุมทีมดังๆมาแล้วทั้งในและนอกเกาะอังกฤษเขาคว้าแชมป์มาได้หลายรายการเลยนะครับและด้วยประสบการณ์เหล่านั้นทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดในโลกทันทีที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับและหากเขาสามารถพาอังกฤษคว้าดาวดวงที่2มาติดอกได้แล้วก็ค่าตัวของเขาอาจจะดูเล็กน้อยไปเลยก็ได้ อันดับ 17 อาร์เนอร์ สล็อต ลิเวอร์พูล 6.4 ล้านปอนด์ต่อปี การมาสานต่องานของยอดกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่อาร์เนอร์ สล็อตพิสูจน์แล้วด้วยการพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปีแรกที่ก้าวเข้ามาแม้ในขวบปีที่ 2 มันอาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรคก็เถอะหากจะว่ากันตามผลงานในฤดูกาลแรกนะครับค่าเหนื่อยระดับ 6.4 ล้านปอนด์ต่อปีอาจดูน้อยไปเสียด้วยซ้ำนะครับแต่หากจะว่ากันตามผลงานในฤดูกาลปัจจุบันแล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอาร์เนอร์ สล็อตจะได้นั่งเก้าอี้กุนซือของลิเวอร์พูลและรับค่าเหนื่อยนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน อันดับ 16 ฮันซี่ ฟลิก บาร์เซโลนา 6.5 ล้านปอนด์ต่อปี บาร์เซโลนากลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของชายที่มีชื่อว่าฮันซี่ ฟลิกเจ้าบุญทุ่มกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกและอัดแน่นไปด้วยนักเตะดาวดังมากมายกุนซือรายนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยบและเมื่อประกอบกับประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะครับทั้งกับบาเยิร์นและทีมชาติเยอรมันเชื่อเถอะว่าฮันซี่ ฟลิกคือไม่กี่คนในโลกที่สามารถจัดการกับอีโก้ของนักเตะบาร์เซโลนาได้และนั่นทำให้เขาได้รับค่าจ้างสูงถึง 6.5 ล้านปอนด์ต่อปีทันทีที่เข้ามาคุมทีมบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ตามรายงานของ Salary Leaks อันดับ 14 ร่วม รูเบน อโมริม อดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับที่ 6.7 ล้านปอนด์ต่อปี ผมไม่สามารถปฏิเสธโอกาสนี้ได้ นี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมกล่าวออกมาหลังจากอำลาสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังไปได้สวยนะครับเพื่อมารับงานกุนซือแมนยูไนเต็ดต่อจากเอริกเทนฮากมีรายงานว่าอโมริมจะได้ค่าตัว 6.5 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลขณะที่ทำงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดและแม้ว่าฤดูกาลนั้นแมนยูจะมีฤดูกาลที่ย่ำแย่ในพรีเมียร์ลีกและจบลงด้วยอันดับเหนือโซนตกชั้นเพียงเล็กน้อยแต่อโมริมยังได้เวลาทำทีมต่อครึ่งฤดูกาลก่อนที่ปี 2026 เขาจะถูกจดจำในฐานะอดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนที่ล้มเหลว อันดับ 14 ร่วม ซาบี อลอนโซ อดีตกุนซือเรอัลมาดริดรับที่ 6.7 ล้านปอนด์ต่อปีมันน่าประหลาดใจไม่น้อยเหมือนกันที่ทั้งซาบี อลอนโซและรูเบน อโมริมสองกุนซือที่กลายเป็นอดีตในช่วงระยะเวลาไล่เรียกกันจะได้รับค่าจ้างเท่าๆกันซาบี อลอนโซเข้ารับตำแหน่งกุนซือราชันชุดขาวนะครับด้วยการพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาประวัติศาสตร์พร้อมด้วยสถิติไร้พ่ายนั่นจึงทำให้เขาถูกคาดหวังไว้สูงนะครับเพียงแต่ว่าซาบี อลอนโซนั้นทำมันไม่สำเร็จไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรจากแหล่งไหนก็ตามนะครับผลสุดท้ายซาบี อลอนโซและเรอัลมาดริดคือการประกาศตกลงแยกทางกันในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่พวกเขานั้นแพ้บาร์เซโลนาในศึกสเปนิชซูเปอร์คัพที่ซาอุดิอาระเบีย อันดับ 13 แวงซอง กอมปานี บาเยิร์นมิวนิก 7.8 ล้านปอนด์ต่อปี เชื่อว่าในฤดูกาลนี้หนึ่งในฟุตบอลที่ดูสนุกและเร้าใจที่สุดในยุโรปต้องยกให้กับบาเยิร์นมิวนิกเลยครับย้อนไปเมื่อปลายซีซั่น 2023-2024 หลังจากที่เขาพาเบิร์นลี่ตกชั้นใครจะไปเชื่อว่า 18 วันต่อมากอมปานีจะกลายเป็นกุนซือใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกเขาถูกตั้งคำถามมากมายในช่วงฤดูร้อนปี 2024 ที่เข้ารับตำแหน่งนะครับและคำถามเหล่านั้นก็ถูกตอบอย่างหมดสิ้นในช่วงเวลาไม่กี่เดือนหลังจากนั้นนี่คือผลจากการทำการบ้านอย่างหนักของผู้บริหารบาเยิร์นนะครับที่แม้แฟนบอลจะตั้งคำถามแต่บอร์ดบริหารกลับเชื่อมั่นอย่างสุดใจว่าเขาคนนี้แหละใช่เลยและเชื่อเถอะว่าตอนนี้ค่าเหนื่อย 7.8 ล้านปอนด์ต่อปีของเขานั้นมันดูเล็กน้อยไปเลยนะครับเมื่อเทียบกับผลงานในปัจจุบัน อันดับ 12 โทมัส แฟรงค์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 8 ล้านปอนด์ต่อปี หากพูดถึงฤดูกาลก่อนๆชื่อของโทมัส แฟรงค์คือกุนซือที่ไม่ว่าทีมไหนก็ต้องอยากได้นะครับด้วยผลงานการพาเบรนท์ฟอร์ดขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในปี 2021 และกลายเป็นตัวแสบมาจนถึงปัจจุบันซึ่งนั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้โทมัส แฟรงค์ได้ก้าวมานั่งแท่นกุนซือใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฤดูกาล 2025-2026 แทนที่ของแอนปอสเตโคกลูที่ถูกไล่ออกแม้เพิ่งทำทีมได้แชมป์แรกในรอบหลายปีแฟรงค์แบกค่าเหนื่อยและความคาดหวังไว้สูงมากนะครับเพียงแต่ว่าผลงานของสเปอร์ในซีซั่นนี้นั้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเลยแม้แต่น้อยซึ่งได้ทำให้ปัจจุบันชื่อของโทมัส แฟรงค์เป็นกุนซือตัวเต็งอันดับหนึ่งในตอนนี้ที่อาจจะถูกปลดบางทีที่ตอนคลิปนี้ on ออกไปนะครับโทมัส แฟรงค์อาจจะกลายเป็นอดีตกุนซือของสเปอร์ไปแล้วก็เป็นได้ อันดับ 10 ร่วมโรลองบลองอดีตกุนซืออัลอิติฮัดรับที่ 8.3 ล้านปอนด์ต่อปี บางทีความล้มเหลวกับโอลิมปิกลียงที่นำพาเขาสู่การถูกปลดออกในปี 2023 นั้นใครจะไปคิดว่ามันคือจุดกลับตัวในอาชีพของโรลองบลองนะครับที่ทำให้เขาได้รับทรัพย์ก้อนโตเพราะสโมสรที่ติดต่อเข้ามาคืออัลอิติฮัดจากซาอุดิอาระเบียนะครับที่มาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษค่าเหนื่อยกว่า 8.3 ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาได้ลายเซ็นของบลองในฤดูกาล 2024-2025 และบลองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนั้นนะครับด้วยการคว้าแชมป์ให้สโมสรถึง 2 ถ้วยเพียงแต่ว่าในฤดูกาล 2025-2026 ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดนะครับด้วยเวลาเพียงแค่เดือนกว่าๆบลองถูกปลดจากตำแหน่งอย่างรวดเร็วนะครับหลังพาทีมแพ้รวมกัน 3 นัดในทุกรายการทั้งใน AFC Champions League ที่บุกไปแพ้อัลวาดาทีมร่วมลีก 1-2 แพ้อัลนาเซอร์ 1-2 ในเกมซาอุดิซุปเปอร์คัพและสุดท้ายการแพ้อัลนาเซอร์ในซาอุดิโปรลีก 0-2 อันดับ 10 ร่วมอูไนเอเมรี่แอสตันวิลล่า 8.3 ล้านปอนด์ต่อปี สวัสดีตัวแสบประจำพรีเมียร์ลีกหากจะบอกว่าในช่วงเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมานี้แอสตันวิลล่าคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้ทีมอันดับบนๆในตารางพรีเมียร์ลีกว้าวุ่นเลยก็ว่าได้ ซึ่งนั่นมาจากฝีมือของชายที่มีชื่อว่าอูไนเอเมรี่ผู้นี้เขาพาทีมจากอันดับ 17 ขึ้นมาเป็นอันดับ 7 ในซีซั่นแรกที่เข้ามาคุมและทำให้วิลล่าได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในรอบ 13 ปี นั่นมันก็น่าจะพอตอบแทนค่าเหนื่อยระดับท็อป 10 ของโลกได้อย่างยอดเยี่ยมและเชื่อเถอะว่าหากวิลล่าภายใต้การนำทีมของอูไนเอเมรี่ยังสามารถทำผลงานได้อย่างนี้อีกสัก 1-2 ปีต่อไปพวกเขาอาจจะมองถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลย อันดับ 9 คาร์โล อันเชลอตติ ทีมชาติบราซิล 8.4 ล้านปอนด์ต่อปี เชื่อเถอะว่าหากเทียบประสบการณ์แล้วค่าจ้างระดับ 8.4 ล้านปอนด์ที่คาร์โล อันเชลอตติได้รับนั้นมันไม่ใช่ตัวเลขที่มากมายอะไรเลย เขาคือกุนซือที่อยู่ในระดับท็อปของโลกมาอย่างยาวนานนะครับและมีผลงานมากมาย ซึ่งฟุตบอลโลก 2026 กับทีมชาติบราซิลก็คือความท้าทายใหม่ของกุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้ สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือเขาได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 100,000 ปอนด์ต่อปีเท่านั้นในงานใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับอันเช่จะได้รับโบนัสอีก 4.2 ล้านปอนด์หากเขาสามารถพาบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จ อันดับ 8 มัสเทียส ไยเลอร์ อัลอาลี 9.6 ล้านปอนด์ต่อปี หากจะบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชื่อของมัสเทียส ไยสเลอร์อดีตกุนซือจากเรดบูลซัลซ์บวร์กจะถูกมองว่าเป็นกุนซือดาวรุ่งที่น่าจับตามองในเวทียุโรปเพียงแต่ว่าสิ่งนั้นนะครับมันกลับเกิดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียแทน หลังจากที่เขาถูกปลดจากซัลซ์บวร์กในฤดูร้อนปี 2023 โค้ชหนุ่มชาวเยอรมันก็ได้รับงานใหม่จากลีกสูงสุดของซาอุแทนซะอย่างนั้น และฤดูกาลแรกเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับเมื่อเขานำทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของฟุตบอลซาอุดิอาระเบียอย่างอัลอาลีคว้าอันดับ 3 ได้สำเร็จ ซึ่งนั่นคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขายังคงได้รับค่าเหนื่อยระดับ 9.6 ล้านปอนด์ต่อปีมาจนถึงปัจจุบัน อันดับ 7 ลุยส์ เอลิเก้ ปารีสแซงต์แชร์กแมง 9.6 ล้านปอนด์ต่อปี เราต่างได้เห็นชื่อของลุยส์ เอลิเก้อยู่ในทำเนียบกุนซือระดับแนวหน้าของโลกมานานเป็น 10 ปีแล้วนะครับ หลังเขาพาบาร์เซโลนาครองยุโรป และในตอนนี้เขากำลังทำเช่นนั้นเหมือนกันที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลที่ 2 ของเขากับ PSG นะครับมันคือความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อเขาสามารถพา PSG คว้าแชมป์ UCL ด้วยชัยชนะอันท่วมท้นเหนืออินเตอร์มิลาน 5-0 และแม้ค่าเหนื่อยของลุยส์ เอริเก้จะมากถึง 9.6 ล้านปอนด์ต่อปี แต่เชื่อเถอะว่าด้วยผลงานระดับนี้นะครับปารีสคงอยากตบรางวัลเพิ่มให้ไม่น้อยเหมือนกัน อันดับ 6 ฮอร์เก้ เชซุส อัลนาเซอร์ 10.4 ล้านปอนด์ต่อปีนับตั้งแต่ฤดูร้อนปี 2023 เมื่อเขาย้ายจากเฟเนบาเช่ในตุรกีไปอยู่กับอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบีย ฮอร์เก้ เชซุสก็คุ้นเคยกับการได้รับค่าตอบแทนอย่างงดงาม เขาเป็นหนึ่งในกุนซือชาวโปรตุเกสที่คว้าแชมป์มากมายตลอดอาชีพนะครับ การคุมทีมอัลฮิลาล 99 นัดก่อนที่จะถูกดึงตัวไปคุมอัลนาเซอร์ ทีมที่ยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าประสบความสำเร็จ แม้มีนักเตะอย่างคริสเตียโน โรนัลโด โดยข้อมูลของ Flash Score นะครับเขากลายเป็นผู้จัดการทีมที่ได้รับค่าตอบแทนสูงเป็นอันดับ 6 ของโลกอย่างรวดเร็วด้วยเงิน 10.4 ล้านปอนด์ และไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเบื้องหลังความร้อนแรงของอัลนาเซอร์ในซีซั่นนี้มาจากการมาของกุนซือใหญ่วัย 71 ปีชาวโปรตุเกสรายนี้นี่แหละครับ ซึ่งบางทีหลังจบซีซั่นนี้อัลนาเซอร์อาจพูดได้เต็มปากสักทีว่าพวกเขาประสบความสำเร็จได้แล้ว อันดับ 5 เดวิด มอยส์ เอเวอร์ตัน 12.5 ล้านปอนด์ต่อปี หนึ่งในเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024-2025 มาจากฝั่งสีน้ำเงินของเมอร์ซี่ไซด์อย่างเอเวอร์ตัน หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ภายใต้การคุมทีมของชอนไดช์สโมสรจากอีกฝากฝั่งเมืองลิเวอร์พูลตัดสินใจมอบความไว้วางใจให้กับเดวิด มอยส์ผู้มาประสบการณ์กลับมาคุมทีมชุดใหญ่อีกครั้ง และบอกได้เลยว่าการร่วมงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ มอยส์พาเอเวอร์ตันรอดตกชั้นได้สำเร็จ และกำลังพาทีมอยู่อันดับ 10 ในฤดูกาลนี้ แต่นั่นมันห่างจากท็อป 4 เพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับ อันดับ 4 มิเกล อาร์เตต้า อาร์เซนอล 15.6 ล้านปอนด์ต่อปี มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกลายเป็นผู้จัดการทีมที่รับค่าตอบแทนสูงที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกนะครับหลังจากเซ็นสัญญาฉบับใหม่ระยะเวลากว่า 3 ปีกับทีม แม้ว่าเส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกจะยังไม่เคยถูกเปิดนะครับแต่กุนซือชาวสเปนก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมมาโดยตลอดและนำสไตล์การเล่นฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นกลับมาสู่เดอะกันเนอร์สอีกครั้งอาร์เซนอลเคยเกือบจะคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาล 2022-2023 แต่ก็ต้องมาพลาดโอกาสไปในโค้งสุดท้ายนะครับแม้ว่าสัญญาฉบับใหม่ของอาร์เตต้าจะทำให้เขาได้รับเงินเดือนพื้นฐาน 13 ล้านปอนด์ต่อปีแต่ก็สามารถเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 15 ล้านปอนด์ได้หากเขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกบางทีซีซั่นนี้นะครับโอกาสที่จะได้ออปชั่นนี้อาจสดใสกว่าครั้งไหนๆก็เป็นได้ อันดับ 3 เป็ป กวาร์ดิโอลา แมนเชสเตอร์ซิตี้ 20.7 ล้านปอนด์ต่อปีหลังจากคว้าแชมป์ 3 รายการในฤดูกาล 2023-2024 เป็นที่แน่นอนว่า Pep Guardiola ไม่เพียงแต่เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่รับค่าจ้างสูงที่สุดในอังกฤษนะครับแต่ยังรวมถึงในโลกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับด้วยผลงานแชมป์ลีก 4 สมัยติดต่อกันจึงไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้รับเงินเดือนมหาศาลเช่นนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อเขาถูกมองว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกในเวลานั้นสำหรับตอนนี้นะครับแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของ Pep Guardiola นั้นก็ยังคงเป็นทีมที่น่าเกรงขามนะครับและประมาทไม่ได้แต่ข่าวในช่วงนี้นะครับบางทีเราอาจเดินทางมาใกล้จุดสิ้นสุดของ Pep Guardiola กับเรือใบสีฟ้าแล้วก็ได้ อันดับ 2 ซิโมเน่ อิซากิ อัลฮิลาล 21.8 ล้านปอนด์ต่อปีหลังจากผิดหวังมาหลายปี อินเตอร์มิลานก็กลับมาสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลอิตาลีและยุโรปได้อีกครั้งนะครับภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่ อิซากิกุนซือรายนี้ได้สร้างผลงานที่โดดเด่นให้กับงูใหญ่ตั้งแต่เข้ามาคุมทีมในปี 2021 เขาคว้าแชมป์ในประเทศหลายรายการกับเนรัสซูรี่นะครับและเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2022-2023 และ 2024-2025 และนี่คือเหตุผลที่ทำให้อัลฮิลาลยอมทุ่มเงินมหาศาลระดับตัวท็อปของโลกนะครับเพื่อดึงซิเมเน่ อิซากิย้ายมาคุมทีมในตะวันออกกลาง และมาที่อันดับ1นะครับ ดีเอโก้ ซิเมโอเน่ แอตเลติโกมาดริด 25.9 ล้านปอนด์ต่อปี ยังคงอยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เคยไปไหนเสมอมา นับเป็นเวลามากกว่า 14 ปีแล้วนะครับที่ดีเอโก้ ซิเมโอเน่นั่งแท่นกุนซือตราหมี ซึ่งนี่อาจเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แอตมาดริดนะครับยอมมอบค่าจ้างที่มากที่สุดในโลกให้กับเขาเพราะเอลโชโลผ่านร้อนผ่านหนาวกับทีมมาอย่างมากมายกุนซือชาวเจนไตรายนี้นะครับสามารถโค่นบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้ถึง 2 ครั้ง และพาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีก 2 ครั้ง แม้ผลลัพธ์จะเป็นการพ่ายแพ้ให้กับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเรอัลมาดริดอย่างน่าเจ็บปวดทั้งคู่ก็ตามหรือในฤดูกาล 2022-2023 นะครับซึ่งเต็มไปด้วยความผิดหวังทั้งจากผลงานในลีกและการตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยับเยินทำให้เกิดความไม่พอใจทั้งในหมู่แฟนบอลและผู้บริหารมีเสียงกระซิบกระซาบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่ายุคสมัยของดีเอโก้ ซิเมโอเน่นั้นอาจกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดนะครับแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นและปัจจุบันดีเอโก้ ซิเมโอเน่ก็ยังคงเป็นกุนซือตราหมีและกุนซือค่าเหนื่อยอันดับหนึ่งของโลกต่อไปและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax